ครับ มีเพื่อนถามเข้ามาว่าเตาทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะ ร้อนไม่เท่ากัน มันจะมีฝั่งหนึ่งร้อนเยอะ ฝั่งหนึ่งร้อนน้อยนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้ดูระนาบของเตานะ ให้มันอยู่ในระดับน้ำนะครับ หาอะไรมารองพื้นนะ เห็นไหม ให้มันได้ระดับเท่ากันนะครับ ทีนี้ก็มาดูโดยปกติแล้วเตา เราเตาทำขนมนะครับ ฝั่งที่มันอยู่ใกล้กับไอ ฝั่งที่มันอยู่ใกล้กับวาล์วแก๊สเนี่ย ความร้อนมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ระหว่างช่องที่หนึ่งช่องที่สองเนี่ยมันจะน้อยกว่าช่องอื่นๆนะ ด้านเนี้ย ความร้อนมันจะเยอะนะครับ ด้านนี้ความร้อนมันจะน้อย เราก็จะมาแก้ที่วิธีการทำขนมเอานะครับ ว่า เราก็จะแคะขนมฝั่งนี้ก่อน ไล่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 มาถึงฝั่งนี้นะครับ ทีหลัง วิธีแก้ก็ประมาณนี้นะครับ มัน มันไม่สามารถที่จะปรับแก๊สได้นะ แต่ถ้า ถ้าความร้อนข้างล่างกับข้างบนไม่เท่ากันเนี่ย เราก็จะมาปรับที่วาล์วเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีแก้เตาร้อนไม่เท่ากัน นะ มันจะเป็นทุกเตานะครับ